สวัสดีเจ้า ดู พอสมศรีไปทำงาน ตอนใส่มันได้ใส่พอเด้ออันนี้ตอนถอด ตอนนี้ เข้ากำลังจะเข้าหน้าหนาวยังหนาวดีแต่นะ แต่มันเป็นฝนตก อันนี้ใส่ขนาดถอดก็เหนื่อยแล้ว ถอดเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานก็เหนื่อยแล้ว กาใส่ไปจากบ้านแหม พอได้ว่ามันมีกี่ผืน มีเสื้อกันฝน นี่เสื้อกันฝนนะเนี่ย สมศรีจะถอดให้พอว่ามันมีกี่ผืน <laughs> แล้วก็เตียวกันฝน นี่เสื้อกันหนาวผืน อากาศมันมันเย็นแล้วเนาะ แล้ววันนี้ฝนมันตกมันเป็นอาทิตย์ละ พายุมันก็ไม่ได้เข้าแต่เมืองไทยนะมันได้เข้าแต่ อันอย่างวะ ตั้งเมืองไทยตั้งประเทศลาวตั้งประเทศเวียดนามกับใจ อันเดนมาร์กก็มีพายุ ฝนตกวันค่ำวันค่ำเป็นอาทิตย์ละ อันนี้กางเกงกันฝน ถ้าหน้าหนาวก็จะมีแหมชุดหนึ่ง <laughs> แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานนี่ก็เหนื่อยละ อันนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะเนี่ย ตอนใส่ไปจากบ้านได้ใส่ฝอฮะ มีเสื้อตังในอันสองผืน ทั้งหมดกี่ผืนสามสี่ผืนหนึ่งเสื้อกันฝนเนาะ สมศรีก็จะเปลี่ยนมาเป็นเสื้อทำงานนะคะ ที่ทำงานจะมีเสื้อให้ใส่เป็นสีดำ กางเกงสมศรีก็เอาไปจากบ้านแหละ กางเกงก็ต้องใส่สีดำนะคะ ใส่สีอื่นได้ สมศรีก็ต้องเปลี่ยนกางเกงแหม สมศรีกางเกงไปทำงานสองตัว กางเกงกันฝนกับกางเกงนี่จะก็กางเกงวอร์ม ใส่เสื้อไปสามตัว ใส่เสื้อกันฝนน้ำตัวเป็นสี่ตัว แล้วหน้าหนาวมันจะขนาดไหนคิดพอ <laughs> นี่ก็เปลี่ยนกางเกงเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ถ้าหน้าหนาวก็จะมีชุดหนาๆ <laughs> แค่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเหนื่อยละ อันนี้สมศรีก็ต้องไปเอารองเท้าผมจะมีรองเท้าเฮือตัวนะที่ทำงาน มีรองเท้าผ้าใบกันลื่นเฮอเพราะว่าที่เขาทำงานมันจะมีน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เวลาทำอาหาร ต้องใส่รองเท้า ที่ทำงานนะคะ แล้วก็จะมีผ้ากันเปื้อนเฮอ นี่แหละชุดทำงาน แล้วสมศรีจะมารีวิวห้องน้ำกับห้องอาบน้ำให้พอ เดี๋ยวสมศรีใส่ผ้ากันเปื้อนเสร็จแล้วเนาะ สมศรีจะรีวิวให้พอเนี่ย จะมีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เก็บของให้เรียบร้อยที่ทำงาน กว่าจะได้ทำงานกับอีแต่ตายอ่ะ กาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเหนื่อยแล้ว นี่ห้องอาบน้ำ รีวิว นี่ที่ล้างหน้า ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ นี่คือห้องน้ำ นี่คือชุดทำงานเลือกเอาเลย ตู้เก็บของ มีทุกอย่าง แค่นี้ค่ะ มาเจ้านี่ก็มาเริ่มงานกันเลย อันนี้สมศรีก็ทำไข่นะคะ ไข่กับอะโวคาโด สลัด ตอนหั่นสมศรีไม่ได้หั่นในหัวสกรรมเพราะสมศรียุ่งมากวันเนี้ย เดี๋ยวสมศรีวันนี้เป็นอาหารเจนะคะ ตะกี้รีวิวห้องน้ำกับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะมารีวิวอาหารวันนี้ก็ วันนี้ยุ่งนะคะ
I thought that we, if we had a plan,
Yeah.
but
Maybe he would come, but he forgot.
he forgot that he had to make it, I think, or because I said, what about the potatoes?
What is it?
Now we have to make this shit.
What is it?
Hej hej.
But hopefully it will be taste good or it tastes good, but it's hell of a work. Could make it for ten people, not two hundred. Og det er jo helt gak.
Maybe I can make it one day for you.
Og vi skal nok nå det. Det er da bare sådan lidt.
See you in two hours.
วันนี้ทำไอ้อย่างนี้มันฝรั่งยัดไส้มันจะว่ายัดไส้มันฝรั่งปรุงเครื่อง มีแครอทมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีพริกไทย มีเกี๊ย อันน่ะ อาหารฝรั่งเนาะวันนี้อาหารเจ คนที่จะยะมานะ ที่สมศรีไข้หัวกันคือไข้หัวว่า มันยุ่งยากเนี่ยคนที่ออกไอเดียที่จะยะเนี่ยมาสักกรรมบัดเนี่ย สรุปแล้วสมศรีกับลูกผีก็ต้องยากกันเองนะคะ นี่ก็มาถาดสุดท้ายจะเสร็จแล้ว พอต้องเอาพลับมันฝรั่งไปอบ เอามาปาดเอาไส้ออกแล้วก็มาปรุงเครื่องแล้วก็เอาไส้มายัดเอามาใส่แหมกำเนี่ย มันยุ่งมันยากตั้งสองสามร้อยอันก่อนกว่าจะเสร็จสองของก็ลูกผีกับปลากันไข่หัว คนที่จะยะมาสักกำสรุปแล้วสมศรีก็ปากันยะกับลูกพี่สองคนก็ต้องยะนะคะเพราะสั่งของมาแล้ว สมศรีจะให้ฟอมาทั้งหมดมันต่อได้สามร้อยกว่าอัน มันยุ่งยากที่ต้องเอาไส้ออกนั่นแหละเพราะมันฝรั่งเวลามันสุกแล้วมันจะ มันจะน่วมจิกะเราต้องควักไส้ออกอะ ขั้นตอนแรกนั่นแหละ ควักไส้ออกแล้วก็ เอาไส้ข้างในมาปั่นเป็นไส้ กับแครอทกับ ผักชีไอ้อย่างเงี้ย เครื่องเทศเนี่ยรวมทั้งหมดในสมศรีเนี่ยกับลูกพี่สองคนนะ เนี่ยแต่อร่อยดีนะ <laughs> สรุปแล้ววันนี้ก็เสร็จไปอย่างเรียบร้อยนะคะ คืออาหารเจนะคะวันนี้ งานสมศรีวันนี้ได้ตัวอย่าง <laughs> ก่อนตอนหนึ่ง กว่าจะแล้ว คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า